สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่อง cherryhappyme ค่ะ จะพาทุกคนนะคะ มาเยือนที่ร้านนะคะ นี่เลยจากเค้กสวยพิษณุโลกกันอีกแล้วทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับออเดอร์ค่ะ เป็นคัพเค้กทุกคนนะคะ ก็คือคุณชายนะคะก็จะมีร้านปินเบเกอรี่ด้วยใช่ไหมเราก็นี่เลยค่ะนะคะมีการเปิดเพจทั้งเพจร้านปินเบเกอรี่ทั้งในส่วนของเค้กสวยพิษณุโลกนะจ๊ะก็นั่นแหละค่ะ ถ้าใครอยากได้เค้กสวยๆ อร่อยๆ ราคาประหยัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กแบบพรีเมียมนะคะ เค้กธรรมดาหรือว่าจะเป็นคัพเค้กแบบนี้ ก็มาที่ร้านปินเบเกอรี่หรือหาง่ายๆค่ะ เค้กสวยพิษณุโลกก็ได้ภาษาไทยอะตัวเองนะคะ ค้นหาได้เลยกดเข้าไปเลย search เข้าไปเลยเจอแน่นอนค่ะนะคะอ่ะสำหรับนะคะในส่วนของคัพเค้กนะคุณขาไม่ได้ทำง่ายๆเลยนะโอ้โห ก็คือคุณชายนะคะได้ทำเป็นเค้กเนื้อ sponge นะคะแล้วก็หยอดทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะในหน้าที่ของเรานะคะก็จะนี่เลยค่ะมาปาดตัวเนื้อเค้กนะคะแล้วก็แต่งเนื้อเค้กนั่นเองใช้เวลานานมากคุณค่ะแต่ว่าอันนี้คือแบบว่าเร่งเวลาประมาณสี่เท่าได้นะคะ <laughs> นะคะทุกคนก็จะบอกว่ามีการนะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะก็คือหลังจากที่เราได้เนื้อเค้กอันฟูนุ่มมาแล้วนะคะเราก็จะมีการมาปาดนะคะในส่วนของเนื้อครีมที่ผสมสีเรียบร้อยแล้วค่ะสีตรงนี้นะคะเป็นสีผสมอาหารนะจ๊ะเราใช้สีของ เป็นสีน้ำของวินเนอร์นะทุกคนจ๋าแล้วก็หลังจากที่นะคะปาดเค้กนะคะด้วยครีมสีนะคะใส่ในส่วนของครีมสีขาวด้านบนแล้วนะคะเราก็จะมาทำการแต่งหน้าค่ะโดยการแต่งหน้าวันนี้นะคะในส่วนของครีมสีน้ำตาลและครีมสีเหลืองเราจะใส่ในส่วนของเปลือกโอริโอค่ะทุกคนค่ะตรงนี้มีความแบบอร่อยนัวฉ่ำว้าวมากเลยนะนี่เลยมีความละเอียดละอ่อนนะจ๊ะต่อมาก็จะเป็นเม็ดสีรุ้งนะคะสำหรับเม็ดสีรุ้งก็จะใส่ในส่วนของสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีฟ้าค่ะแต่ว่าในส่วนของสีนั้นจะไม่มีรสชาตินะทุกคนจะเป็นในส่วนของรสชาติครีมปกติซึ่งอร่อยมาก ตรงนี้ทุกคนก็สามารถเอาเทคนิคนี้นะคะไปแต่งนะในส่วนของคัพเค้กได้ง่ายๆนะคะโดยที่ถ้าใครนะคะอยากจะได้อุปกรณ์ต่างๆนานาเราก็มีปักหมุดอยู่แล้วนะคะในคลิปค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเปลือกนะคะโอริโอที่เรานำมาแต่งนะคะนี่ทุกคนจ๋าดูนะเทคนิคนะคะก็คือวางไปก่อนหนึ่งชิ้นเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการนำมาหักแล้วก็ตกแต่งกันเพิ่มเติมด้วยนะคะอ่านี่เลยเห็นไหมเรามีการแบ่งสีนะคะแบ่งโซนกันแบบเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคัพเค้กวันนี้ก็คือห หนึ่งร้อย cup เลยค่ะ อร่อยแน่นอนบอกเลยว่าฉ่ำเราใส่เต็มนะคะ แล้วก็นะคะต่อมาก็จะเป็นการนะคะ แต่งในส่วนของสีอื่นๆด้วยนะทุกคนค่อยๆดูเลยนะ แล้วก็เก็บเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ห่วงค่ะ เพราะว่าในส่วนของเนื้อเค้กแล้วก็ในส่วนของนะคะเนื้อครีมเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะอ่ะมาต่อกันเลยนะคะสำหรับการแต่งหน้าแบบฉ่ำว้าวต่อไปนะคะในส่วนของสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีฟ้าเราก็นี่เลยค่ะใส่เยลลี่แบบฉ่ำๆแน่นๆเลยนะทุกคนจ๋าแล้วก็ตัวนี้เป็นมัชเมลโล่นะคะสีขาวซึ่งตอนช่วงปีใหม่เราเอามาทำเป็นน้อง snowman ด้วยถ้าใครจำได้นะคะ ต่อมา มัชเมลโล่อีกแล้วนะคะ รับรองเลยว่าเจ้าภาพนะคะ งานนี้ต้องยิ้มแก้มบานแน่นอนเลยค่ะ ต้องหูขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ เป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ใจดีนำเอาไปเลี้ยงวันเกิดนั่นเอง เมื่อก่อนไม่มีเลยนะทุกคนตอนเราเด็กๆอ่ะไม่มีเลยเนาะชอบคลิปนี้กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย